หลังยอดทีมทางตอนใต้จากประเทศอังกฤษอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนประกาศแยกทางกับโรเบโต เดแซบีกุนซือชาวอิตาลีเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลไปครับตลอดเวลาที่ผ่านมาทีมนกนางนวลก็พยายามที่จะเฟ้นหาผู้จัดการทีมฝีมือดีให้เข้ามาสารงานโปรเจกต์ต่อจากเดเซบี้แบบไร้รอยต่อแล้วณตอนนี้ครับก็มีการเปิดเผยจากสื่อในประเทศเยอรมนีว่าพวกเขานั้นใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับกุนซือหนุ่มชาวเยอรมันซึ่งกุนซือคนดังกล่าวมีนามว่าฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์นั่นเองแหละครับ เชื่อได้เลยครับว่าถ้าหากใครไม่ได้เป็นคอลูกหนังฟุตบอลเมืองเบียร์แบบเจาะลึกและจริงจังชื่อของฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์ครับจะเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่แล้วว่าเขาคนนี้นั้นคือใครและเพราะเหตุใดทางด้านของไบรตันจึงอยากได้เขาเข้ามาคุมทีมโดยเฮอร์เซเลอร์ครับเขาเป็นกุนซือพลังหนุ่มจากซังเปาลีกุนซือวัย สามสิบเอ็ด ปีผู้ซึ่งพายอดทีมจากแดนเหนือเลื่อนชั้นสู่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยการคว้าตำแหน่งจ่าฝูงจากลีกรองของฟุตบอลเมืองเบียร์จากชัยชนะ ยี่สิบ เกม เสมอ เก้า และแพ้ไปเพียงแค่ ห้า เกม โดยเขาใช้เวลาคุมทีมชุดใหญ่ไปเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น อีกทั้งนี้ยังเป็นการเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดครั้งแรกของซังเปาลีในรอบ สิบสาม ปีอีกด้วย ซึ่งจากฟอร์มมันยอดเยี่ยมนี่เองครับจึงทำให้เมื่อวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาสำนักข่าวจากประเทศเยอรมันได้อัปเดตความคืบหน้าจากทางไบรตันที่ได้พูดคุยและบรรลุข้อตกลงกับเฮอร์เซเลอร์โดยสมบูรณ์และกำลังเข้าสู่การเจรจาเพื่อชดเชยให้กับซังเปาลีก่อนที่จะมีการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการครับทั้งนี้ครับฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์เฮดโค้ชชาวเยอรมันเขาได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาและสมัยเป็นนักเตะครับเขาเป็นแข้งทีมสำรองของบาเยิร์นมิวนิกและฮอฟเฟนไฮม์ก่อนที่ต่อมาตัวเขาจะได้ผันตัวเองมาเป็นผู้ช่วยของซังเปาลีจากนั้นสองซีซั่นถัดมาเขาจะไต่เต้าขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จและโดยวัย สามสิบเอ็ด ปีครับหากไบรตันสามารถตกลงค่าชดเชยกับซังเปาลีได้สำเร็จฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์จะสร้างสถิติเป็นกุนซือที่อายุน้อยที่สุดที่ได้คุมทีมแบบถาวรในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ